ทุกท่านคงจะพร้อมแล้วนะครับไหว้พระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมัง